เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2568 พลโท ปิยพล ฐิตวัฒนานนท์ แม่ทัพน้อยที่ 2 เป็นประธานในพิธีอำลาหน่วยและผู้บังคับบัญชาของทหารกองประจำการกองทัพน้อยที่ 2 ที่รับราชการมาจนครบวาระปลดประจำการ ณ ห้องอบรมกองร้อยกองบัญชาการกองทัพน้อยที่ 2 โดยมีผู้บังคับบัญชาในกองทัพน้อยที่ 2 เข้าร่วมพิธีเพื่อเป็นเกียรติแก่น้องๆพลทหารที่จะปลดประจำการจำนวน 20 นาย แม่ทัพน้อยที่ 2 ได้มอบใบประกาศนียบัตรพร้อมทั้งให้โอวาทรวมถึงแนะนำแนวทางการใช้ชีวิตหลังปลดประจำการออกไปเป็นกองหนุน ทั้งนี้ผู้แทนของทหารกองประจำการที่กำลังจะปลดในผลัดนี้ได้กล่าวแสดงความรู้สึกต่อผู้บังคับบัญชา จากนั้นแม่ทัพน้อยที่ 2 ได้ถ่ายภาพร่วมกับน้องทหารและกล่าวอวยพรให้เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ